ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย วิวัฒนาการและประโยชน์ของเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้กันไปมากมายเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำกันนะคะ วันนี้คุณครูจะประดิษฐ์โทรศัพท์นะคะ จากวัสดุเหลือใช้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มประดิษฐ์กันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะในวันนี้สำหรับการประดิษฐ์โทรศัพท์นะคะก็จะเป็นแก้วพลาสติกนะคะหรือจะเป็นถ้วยโยเกิร์ตนะคะหรือจะเป็นแก้วกระดาษอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะหนึ่งก็คือแก้วนะคะสองก็จะเป็นเชือกนะคะวันนี้คุณครูมีไหมพรมนะคะหรือเชือกเอ็นก็ได้หรือจะเป็นเชือกอะไรก็ได้ที่เด็กๆสามารถนำมาผูกนะคะแล้วก็จะมีกรรไกรนะคะมีปากกานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องเจาะรูนะคะที่ก้นแก้วให้เป็นรูนะคะคุณครูใช้ ปากกานะคะเจาะลงไปเด็กๆอาจจะใช้อะไรที่มีปลายแหลมนะคะขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะเจาะลงไปที่ก้นแก้วแบบนี้นะคะ ทั้งสองใบนะคะเมื่อได้รูที่ก้นแก้วแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใช้เชือกนะคะครูจะใช้เชือกร้อยลงไปที่ก้นรูนะคะก้นแก้วที่เจาะรูไว้ นะคะใช้ ปากกาช่วยนะคะร้อยลงไป ได้1อันนะคะแล้วก็ร้อยใบที่2นะคะทำขั้นตอนเดียวกันเลย นะคะแล้วก็ผูกปมด้านในนะคะ เสร็จแล้วก็จะผูกเป็นปมอยู่ที่ด้านใน นะคะผูกเป็นปมไว้ ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูผูกปมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะโทรศัพท์ทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะว่าเราจะเล่นกันอย่างไร ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นนะคะการเล่นนะคะก็จะต้องมี2คนวันนี้คุณครูมีผู้ช่วยมาช่วยคุณครูด้วยนะคะขอเชิญพี่แก้วการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจุ๋มคะอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าโทรศัพท์ค่ะเป็นของเล่นนะคะสำหรับการสื่อสารนะคะเดี๋ยวเรามาสาธิตให้น้องๆดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวิธีการเล่นพี่แก้วรู้ไหมคะเล่นยังไงเอ่ย
ไม่รู้
อ๋อจะมีคนพูดกับผู้ฟังใช่ไหมคะคุณครูจะเป็นคนพูดผู้พูดก็จะเอาใส่ไว้ที่ปากนะคะส่วนผู้ฟังใส่ไว้ที่หูเห็นไหมคะ วิธีการเล่นสายต้องทำไมคะสายต้องตึงเดี๋ยวครูจุ๋มจะพูดนะสวัสดีค่ะพี่แก้วการ
สวัสดีค่ะคุณครูจุ๋ม
เป็นยังไงบ้างคะช่วงโควิดดูแลตัวเองไหมคะ
ดูแลตัวเองค่ะแล้วคุณจุ๋มนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะเด็กๆวิธีการพูดนะคะเวลาที่เราพูดออกไปนะคะเสียงก็จะเดินไปตามเส้นนะคะตามเป็นเส้นตรงแล้วเราก็จะได้ยินเอาไว้สื่อสารนะคะเป็นของเล่นนะคะช่วงปิดช่วงที่หยุดนะคะสนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆสามารถคิดออกแบบเครื่องมือสื่อสารนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นโทรศัพท์เหมือนคุณครูนะคะเด็กๆอาจจะคิดออกแบบเป็นแท็บเล็ตโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารชนิดอื่นนะคะและเด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอนะคะวิธีการใช้เครื่องมือสื่อสารชนิดนั้นนะคะส่งเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆนะคะคุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ